คำชี้แจง รายการนี้จะทำขึ้นโดยกลุ่มสามเณรในชมรมหนังสั้นและ YouTube ของโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดธรรมมงคล เพื่อเป็นการฝึกฝนและเรียนรู้เท่านั้น โดยจะเน้นความเป็นธรรมชาติและเป็นกันเองของสามเณรอาจมีบางมุมที่ไม่คุ้นเคย หรือพฤติกรรมที่ไม่ชินตาบ้างสำหรับบุคคลภายนอกคณะผู้จัดทำก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เจริญพร
เมงประเมงประ
อ่ะขอปิดแบบคมๆหน่อยสัก ประโยค
ถ้าร้อนให้เปิดแอร์ แต่ถ้าอยากได้คนดูแลให้เปิดใจ
โอเค
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะพาชมกิจกรรมชุมนุมในโรงเรียนพระปริยัติวัดธรรมมงคล และนี่คือชุมนุมของพวกผม ชุมนุมหนังสั้น และนี่ก็คือคณะทำงานของกลุ่มพวกผมนะครับ ก็จะมีน้องๆแต่ละชั้นที่มารวมอยู่ในชุมนุมนี้ และเราก็จะพาไปชมชุมนุมต่างๆ ตามมาเลยครับผม
ตามมาเลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องคอมแล้วนะครับ ใช่ไหมใช่ห้องคอมไหม ครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปชมกันเลยครับ ขออนุญาตนะครับอาจารย์นะครับนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องคอมนะครับ แต่ละคนหน้าตาจริงจังมากเลยครับดูโอ้โหสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คนสองคนนะครับอาจารย์ รู้สึกไงบ้างครับกับชุมนุมนี้ ก็ดีครับอ๋อ ครับ นะครับก็ชุมนุมนี้เป็นชุมนุมที่หนาวนะครับบอกแค่นี้ว่าหนาวมากหนาวไหม หลักๆของชุมนุมนี้ทำอะไรครับอาจารย์ครับ
ประกอบคอมอยู่ครับตอนนี้ฝึกประกอบครับ
นี่ครับนี่ครับการประกอบคอมนะครับ นี่ครับนี่ครับต้องดูคนนี้ครับ ทำอะไรครับทำอะไรครับ เหรอ รู้สึกไงไม่เราอ่ะรู้สึกไงตอนเนี้ย
รู้สึกเย็นครับ
แล้วเย็นแล้วอ๋อโอเคครับก็มาเดี๋ยวเราไปชุมนุมกันต่อเลยครับ
อะไรติดที่ตูดครับ
และนี่ก็คือชุมนุมถัดมานะครับชุมนุมท่องโลกกว้างเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะครับ ขออนุญาตครับอาจารย์
ชีวิตคือสิ่งที่ซับซ้อนกว่าทุกๆอย่างที่กล่าวผ่านมาทั้งหมด
นี่คือข้างในชุมนุมท่องโลกกว้างนะครับ เชิญชมครับรู้จักบรรยากาศหน้าตาทุกคนนะครับจริงจังมาก
หลังจากการแช่แข็งครั้งยิ่งใหญ่ ชีวิตบนโลกก็ถือกำเนิด
ได้เลยครับ
โลกของเราเมื่อกว่า 650 ล้านปีที่โลกนี้กลายสภาพไปสู่โลกที่อันตราย
คนล้วนตั้งใจมากเลยครับ
และทันทีที่โลกแสนเหน็บหนาวได้ละลายมันก็มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง
โอเคครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะรู้ว่าเขาได้ไหมว่าไปชุมนุมถัดไปเลยครับ
มันเป็นการระเบิดขึ้นมาของสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ไปกันเลยนะครับ
โอเคไหม โอเคนะครับชุมนุมถัดมาครับคือชุมนุมหมากฮอตเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ ขออนุญาตนะครับผม นี่นะครับจากข้างในการแข่งขันหมากฮอตนะครับ มีการฉายแพนไปบนทีวีด้วย นะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ ผู้เป็นดูแลชุมนุมนี้กันด้วยนะครับ ตามมาเลยครับ ชุมนุมนี้เกี่ยวอะไรครับ
เป็นชมรมหมากฮอตออนไลน์ครับฝึกทักษะการวางแผน
แล้ว ครับถ้าสมมติว่าหลังจากเรียนจบชุมนุมนี้ไปได้อะไรบ้างครับ
ได้หลักความคิดครับการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าความคิด
ครับผมครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์เด็กต่อครับ ชุมนี้เป็นชุมนุมที่น่าสนใจนะครับแต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ฉลาดแค่นั้นครับ
จริงเหรอครับ
สนุกป่ะ ลา
สนุกอยู่พี่
เมียนบ่ ดูจากหน้าคนที่สนุกนะครับหน้าจริงจังมากครับว่าไหม ไม่ตอบอะไรเลยคนเนี้ย
เนาะ
พยักหน้าเดียวมาชมต่อครับชมต่อ เดี๋ยวไปชุมนุมถัดไปกันเลยครับ ในชุมนุมถัดมานะครับเป็นชุมนุมหมากรุกต่างจากหมากฮอตเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาแข่งกันยังไงมีวิธีเล่นยังไงนะครับตามมา
ช้างตัวหนึ่งหนักเท่าไหร่
ดูจากการแข่งนะครับ อาจารย์ครับขออนุญาตสอบถามครับการแข่งหมากรุกครั้งหนึ่งนี่จะมีผู้ชนะทั้งหมดกี่คนครับ
ต้องดูว่ามีกี่กระดาน
อ๋อครับผมต้องมีกี่กระดานนะจำไว้นะทุกคนนะไม่ใช่ว่าต้องมีกี่ตัวนะแล้วก็ดูครับแข่งจริงจังมากเลย
ไม่ดิโอเกิน จานมีสามที่ด้วยเหรอ
นี่นะมีม้าแจ้งตำรวจนะครับอย่าลืมแจ้งตำรวจมีม้าครอบครองนะครับสองตัวด้วย
เมื่อกี้มันอยู่ไอเนี่ย อยู่ตรงไหนอาจารย์
นะครับ
อันนี้เริ่มโกงแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเราจะไป ดูว่าแต่ละคนนะครับว่าการเล่นในชุมนุมเนี้ยสนุกแค่ไหนใช่ไหม นะครับไม่ตอบเลยคนนี้ไม่ตอบครับผม นะครับต่อเลยครับต่อเลย ชุมนุมนี้นะครับเป็นชุมนุมคำคมคำกร เดี๋ยวเราเข้ามาดูโอเคไหมยิ้มทุกช็อตเลยครับ
โอเคครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ดูครับคำคมคำกร ครับอันนี้ชุมนุมอะไรครับ
คำคมคำกร
อ๋อขอคำคมวันละนิดจิตแจ่มใสหน่อยครับอาจารย์
อ้าว
นี่ไงครับ ขอคำคมหน่อยครับ นี่เป็นทีมมากครับ อาจารย์ครับชุมนุมนี้ถ้าจบไปเอาทำอะไรได้บ้างครับ
ฮะ
ถ้าชุมนุมนี้จบไปเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
โอ้ได้หลายอย่างครับเป็นพิธีกรโฆษกงานวัดงานแต่งงานศพอะไรอีก โอริโอ ทุกอย่างนะครับ
ดูจากสีสันในห้องนี้คึกคักนะครับ
อะไรนะ
คึกคักมากเลยครับห้องนี้
คือคักครับกำลังโดนซ่อมอยู่ครับ มีคาบาร่ามีคาสิโนมาเต็มเลย
โอ้ คำคมมากเลยครับ
ใช่ กำลังให้แต่งเรื่องปรัชญาชีวิตแต่มีคาบาร่าคาสิโนมาก็เลยซ่อมไปนิดนึง
คาถาครับคาถาพุทธ
โอ้
เดี๋ยวตามต่อมาเลยครับ
ไปครับไป
มาตามมาสนใจไหม เดี๋ยวขอคำคมเด็ดๆสักคำ มีด ไปพรุ่งนี้แหละครับไปต่อ นะครับชุมนุมถัดมาคือชุมนุมภาษาญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราก็ไปชมอารมณ์อากาศข้างในกันนะครับโอเคไหม โอเคต่อครับ ขออนุญาตครับ นี่ครับคือบรรยากาศข้างในนะครับ
เดี๋ยวมีพี่ก็มาถ่ายทำด้วยญี่ปุ่นแพ้ญี่ปุ่นแพ้อ่านเอง
ออกเสียงกัน
ประโยคนี้อ่านว่าอะไรนะอย่าทำขายหน้านะ
ประโยคแรก
ออกสื่อนะ
เดี๋ยวฟังตามนี้ก็ให้เป็นเสียงจังหวะดีๆไซโยนาระ
ขออย่างหนึ่งครับสองคนนี้หน่อยครับคือเขาเก่งมากเลยนะจบมาจาก LA นะครับไม่ใช่อังกฤษนะครับ101นะครับอาจารย์ LA เนี่ย
อาจารย์สอน
เมงประเมงประ
หอมปากหอมคอครับหอมปากหอมคอ
คอนนิจิวะ
เชิญชัววะ
ไม่ใช่คอน
คอน
นิจิ
คอนจิ
คอนนิจิวะ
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 คอนนิจิวะ คอนนิจิวะ
เก่งมากครับ
จริงๆก็ไม่อยากพูดนะครับพูดได้ ชุมนุมพิธีวิธีสายป่าครับโทษครับโทษครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ
อันนี้สายอะไรครับเนี่ยอันนี้สายอะไร
น่าจะสายเขียวครับ
สายเหลืองครับ
เดี๋ยวกันเหลือง
ขออนุญาตครับ นึกว่าอีกท่านหนึ่งจะมาพูดอะไรนี่คือบรรยากาศข้างในนะครับ เงียบเงียบดังกับป่าเลยครับ
ป่าหิมพานต์นะครับ
ได้เลยครับ ทุกๆกี่เดือนพระอาจารย์ถึงจะจัดกิจกรรมธุดงค์ครับ
ทุกๆกี่เดือนเหรอ
ใช่ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะแล้วก็ฤดูฝนเนี่ยยังธุดงค์ไม่ได้ต้องออกพรรษาครับ
อ๋อครับ
ต้องออกพรรษา
ครับผม แล้วหลักๆชุมนุมนี้สอนอะไรบ้างครับ
สอนเกี่ยวกับประวัติครูบาอาจารย์เนาะประวัติครูบาอาจารย์แล้วก็หัตถกรรมพระกรรมฐาน
อ๋อครับผม
นี่ก็เป็นเครื่องสักการะ
ครับ
วันนี้วันพระใช่ไหมเราก็ทำเครื่องสักการะ
ครับผม
ถ้าเป็นพระอีสานใช่ไหมเขาเรียกว่าขันบักเบง
ขันบักเบงจำไว้เด้อ
ขันบักเบง
อ้าวเหรอ
ครับผม
ขันบักเบงเราก็เอาไว้บูชาสักการะ
ชุมนุมนี้ดีนะครับเงียบเงียบเงียบสุดๆเลยครับ
อันนี้ เราทำวันนี้วันพระใช่ไหมเราทำเครื่องสักการะแต่วันอื่นเนี่ยเราก็จะมีถังไม้กวาด
อ๋อครับผม
ไหมทำไม้สีฟัน
ถือว่าเป็นชุมนุมที่เหมือน รักษาความเป็นมาของ วิธีดั้งเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้มันสูญหายไป ขอบคุณพระอาจารย์มากครับ เดี๋ยว เราจะจบรายการในไม่กี่นาทีนะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปในวันนี้ ถ้าทุกคนที่ดูเนี่ยชอบ ชุมนุมไหนสุดก็เม้นมา หรือว่าชอบพิธีกรคนไหนสุดก็บอกมา ถ้าคนนี้เขาจะหลับก็บอกนะครับ <laughs> อธิบายไม่ถูก นะครับ แล้วก็อยากสรุปว่า ชุมนุมในวันนี้ที่ พวกผมพาดูมันยังไม่หมดยังมีอีกนะครับ นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มใช่ไหม นะครับนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ถ้าชอบ นะครับผมโอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
อ่ะขอปิดแบบคมๆหน่อยสัก ประโยค
ถ้าร้อนให้เปิดแอร์ แต่ถ้าอยากได้คนดูแลให้เปิดใจ
โอเค
สวัสดีเบื้องหลังครับผม สวัสดีเบื้องหลังเลยครับ
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
นี่คือเบื้องหลัง
ดูทีมงานหน่อย
เอา
นี่ดูทีมงานครับทีมงานคุณภาพ
พิธีกรว่าไงบ้างครับ
เหนื่อยมากเลยครับ อยากจะบอกว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยห้องเนี้ยจริงๆนะพวกผมพูดได้เยอะมากเลยนะ แต่จริงๆไม่อยากพูดหรอก ก็คือแบบใช่ปะใช่ปะ เห็นปะเห็นปะ
เดี๋ยวผมสงสัยมากเลยพิธีกรคนนี้เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ยอย่างน้อยก็ ตัวตบมุกกันนะ
อ๋อ
นี่ขอคำคม บอกแล้วพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ชมต่อพรุ่งนี้ครับคำคมพรุ่งนี้ครับ